อุ๊ย ตายแล้วครั้งแรกของปลื้มเลยนะคะเนี่ย โอ้ my god
โอ้ มีน้ำเฉาก๊วยมาขายที่เต็นท์คุณพงษ์ด้วยครับ ไปดูกันดีกว่า ไฮโซปลื้ม คุณจะเอาสักแก้วไหมครับ ขอเชิญทางนี้หน่อยครับ อ่า คุณหนูปลื้มครับ เชิญเลยครับ คุณหนูปลื้ม
ปกติปลื้มกินแต่สตาร์บัคอะค่ะ
เราลองเปิดใจลองอะไรใหม่ๆไหมครับ มีรสชาติอะไรบ้างครับ ผมขอเฉาก๊วยที่หนึ่งครับ ส่วนคุณผู้หญิงล่ะครับ รับอะไรดี ลอดช่องน้ำลำไย
คาราเมลมัคคิอาโต้มีไหมคะ
รับเฉาก๊วยได้ไหมครับ คุณผู้หญิง หรือลำไยไหมครับ จะได้แซ่บๆ
เอาเฉาก๊วยมัคคิอาโต้ก็ได้ค่ะ
เขาจะทำได้เหรอครับ คุณผู้หญิงมาคริอาโต้ที่คุณผู้หญิงต้องการน่ะ
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่
ขอบพระคุณครับ
แต่แต่ว่าพี่จะทานได้หรือเปล่านะไม่รู้นะ <laughs> อันนี้
คุณผู้หญิงจะทานได้ไหมครับ
ลองดูค่ะ
คร
อันันี้เป็นเฉาก๊วยผสมอะไรครับเนี่ย
บ ชาเขียวครับ
เฉาก๊วยผสมชาเขียว โอ้นี่ไงเฉาก๊วยมะเคียโต้ครับ คุณผู้หญิง เชิญเลยครับ
ว้าว อร่อยอยู่นะคะ
ขอเฉาก๊วยสูตรโบราณหน่อยครับ
ได้ครับพี่แป๊บหนึ่งนะครับ
ความ luxury มันแฝงไปด้วยความโบราณครับคุณผู้หญิง แต่งตัวแบบคลาสสิกอย่างผมก็ต้องแบบนี้แหละครับ คุณผู้หญิง หาแต่คุณพงษ์ก็ได้กินอะไรอย่างนี้ดีๆด้วยนะครับ
ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ มาที่เป็นคุณพงษ์ดีจริงเลยครับ มีโอกาสที่จะได้กินอะไรสดชื่นสดชื่นแบบนี้เยอะเลยครับ
อุ๊ย ตายแล้วครั้งแรกของปลื้มเลยนะคะเนี่ย โอ้ my god อร่อยมากค่ะ
แก้วเท่าไหร่กันครับเนี่ย แก้วเท่าไหร่เหรอครับ
แก้วละยี่สิบบาทครับพี่
แก้วละยี่สิบบาทนะครับ ขอบพระคุณครับ Thank you sir เชิญครับคุณผู้หญิงไปกับผมดีกว่าครับ เชิญขึ้นที่รถ Audi ได้เลยครับ อยากกินเฉาก๊วยชากังราว เชิญที่เต็นท์คุณพงษ์ได้เลยครับ